เอาละครับผมกราบสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะกลับมาเจอผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะครับแล้วตอนนี้ผมอยู่กับรถเข้าใหม่นะครับสำหรับตัว ฟอร์จูเนอร์ นะครับ 3.0 TRD 4 Wheel นะครับผมก็คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เข้ามาที่เป็นตัวเครื่อง 3,000 แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับก็เป็นป้ายบาร์สีดำด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัว TRD นะครับก็มีชุดสเกิร์ตตกแต่งต่างๆของตัว TRD มาก็รอบคันเลยก็เป็นตัวชุดแต่งแท้นะครับทั้งหมดนะครับอันนี้ก็แท้ทั้งคันนะครับก็เป็นออปชั่นเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับซึ่งก่อนเริ่มรีวิวนะครับเช่นเดิมเลยนะครับผมจะพาลูกค้านะครับมาดูในส่วนของตัว detail หรือว่าข้อมูลรถกันก่อนนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีราคาตั้งขายอยู่ที่ 860,000โทษทีครับ 689,000 บาทนะครับไม่ใช่ 800,000 นะ 689,000 บาทนะครับผมสำหรับตัว Toyota ฟอร์จูเนอร์ 3.0 TRD 4 Wheel คันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมปี 12 นะครับแต่ว่าจดทะเบียนเนี่ยปี 2013 นะครับเป็นรถปี 12 ปลายปีนะครับผมสีดำคันนี้เจ้าของมือเดียวนะครับเลขไมล์นะครับ 200,000 ต้นๆนะครับผม 203,000 โลนะครับต้องบอกว่าไม่เยอะเลยนะครับรถก็ประมาณ 10 ปีเฉลี่ยใช้ปีละ 20,000 โลถือว่าอย่างน้อยเลยนะครับไม่เยอะเลยนะครับรถเฉลี่ยเนี่ยปี 20,000 โลถือว่าโอเคเลยนะครับเป็นการใช้งานมาตรฐานทั่วไปนะครับแล้วก็สำหรับตัวโฉม TRD คันนี้ตัวนี้เป็นตัวหน้าแชมป์นะครับเป็น ฟอร์จูเนอร์ หน้าแชมป์ก็จะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าโครเมียมที่เป็นหน้าแชมป์แบบนี้นะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งให้จากโรงงานนะครับพร้อมกับตัวสเกิร์ตด้านหน้าที่เป็นโลโก้ TRD นะครับตัวนี้ก็เป็นสเกิร์ตแท้เลยออปชั่นเดิมๆจากโรงงานนะครับแล้วก็แน่นอนอยู่แล้วครับตัวโฉมหน้าแชมป์เนี่ยรุ่นนี้มันเป็นเครื่อง 3,000 นะครับเป็นตัว VN Turbo นะครับก็จะมีตัว Intercooler นะครับอยู่ด้านบนก็จะมีตัวจมูกนะครับช่วยระบายอากาศอยู่ด้านบนด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะครับมองมุมอับนะครับก็มีติดตั้งมาให้นะครับจากโรงงานเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะครับนี่คือโป่งล้อมันก็เป็นตัวสเปคเดิมๆของตัวหน้าแชมป์ตัวโฉมนี้อยู่แล้วนะครับทีนี้ส่วนของตัวล้อแม็กนะครับให้ดูล้อแม็กนิดนึงตัวนี้คือเป็นแม็ก TRD แท้จากโรงงานเลยนะครับเป็นแม็กขอบ 16โทษทีฮะแม็กขอบ 18 นะครับผมแรงผมเนี่ยแม็กขอบ 18 นะฮะเป็นแม็ก TRD แท้จากโรงงานเลยนะครับตัวนี้เป็นแม็กลายสีคล้ายออกเป็นคล้ายจะเทาดำนะเป็นสีคล้ายเทาดำแต่ไม่ใช่สีดำแล้วก็ไม่ใช่สีเงินด้วยนะเนี่ยเป็นโทนสีแบบเข้มๆหน่อยนะครับก็ดูแบบดุดันนะฮะตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์นะครับ TRD Sportivo นะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยคือมันเป็นสติ๊กเกอร์ติดตั้งมาจากโรงงานเลยครับแน่นอน ฟอร์จูเนอร์ ยกสูงต้องมีบันไดข้างแบบนี้นะฮะแล้วก็กระจกมองข้างนะครับตัวนี้ก็เป็นสีเดียวกันครับกับตัวรถนะครับสีดำพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะฮะตัวคิ้วกันสาดต่างๆก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนี่คือกันสาดแท้จากโรงงานครับเป็นยี่ห้อของ Toyota เลยนะครับแล้วก็ตัว rack หลังคานะครับตัวนี้มันไม่เชิงเป็น rack นะมันเป็นคล้ายๆแบบเป็นราวหลังคานะครับลักษณะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวเบ้ามือจับประตูตัวนี้ก็เป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็ที่กระจกก็มีสติ๊กเกอร์นะที่เป็นตัว cruise control ก็คือรุ่นนี้นะเขามี cruise control มาให้นะครับ ตัวถังน้ำมันนะมีตัวชุดตกแต่งเป็นโครเมียมมาให้นะฮะตัวไฟท้ายกันบ้างนะครับด้านท้ายมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ไฟท้ายเนี่ยก็ยังไม่ใช่ LED นะยังเป็นหลอด multi-reflector อยู่นะครับผมแต่ก็เป็นดวงแยกนะครับมีที่ตรงกันชนนะฮะหนึ่งชิ้นแล้วก็ในส่วนของตัว เขาเรียกอะไรฝาท้ายนะครับอีกหนึ่งชิ้นก็เป็นชิ้นแยกกันนะครับแล้วก็ตัวโลโก้ต่างๆก็ติดตั้งให้ครบถ้วนนะครับตัวนี้มันเดิมๆเลยนะไม่เคยถูกแกะถูกถอดนะครับเป็นตัว 3.0 D4D นะ VN Turbo ตัวเครื่องยนต์นะครับ ฝั่งขวาก็จะมีในเกรดของตัว TRD Sportivo เนี่ยคือเป็นตัวโลโก้ของเกรดรุ่นเขานะครับ VSC นะครับตัวนี้ก็มีแล้วนะครับ ตัวช่วยทรงตัวหนาเข้าโค้งแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้นะครับเข้าคอนเซปต์เลยนะครับ มีตัวสเกิร์ตด้านท้ายนะครับของ TRD มาให้ด้วยนะครับ ก็เป็นสเกิร์ตเดิมๆจากโรงงาน แล้วก็จะมีโลโก้ต่างๆที่เป็นของตัว TRD เนี่ยนะครับ แบบนี้เลยมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนตัวฝาท้ายนะครับ มาต่อกันเลย รุ่นนี้เนี่ยฝาท้ายยังเป็นอัตโนมืออยู่นะฮะยังไม่ใช่อัตโนมัตินะครับ เพราะว่าถ้าจะเป็นฝาท้ายแบบอัตโนมัติเนี่ยจะเริ่มต้นนะครับที่ตัว 2016 ขึ้นไปนะครับจะเป็นตัว Fortuner นะแต่ว่าถามว่าติดตั้งเพิ่มเติมได้ไหมทำเองได้ไหมทำได้ครับผมหาร้านหาอะไรทำเองได้เลยนะครับรุ่นนี้ทำได้นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวด้านท้ายนะครับ นี่ก็ตามคอนเซปต์ครับ Fortuner เบาะพับขึ้นซ้ายขวานะครับ ได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วก็เบาะแถว 2 ก็พับแยก 60 40 นะครับผมเบาะก็เป็นโทนสีเบจทั้งหมดเลยทั้งตัวเบาะแล้วก็พวกสีหลังคาต่างๆนะครับ ตัวนี้แอร์3แถวนะครับ แถวหน้าแถวกลางแล้วก็แถวหลังนะครับ เป็นพัดลมแยกหมดเลยนะครับผมแล้วก็ตัว body ของตัวฝากระโปรงก็ให้ดูด้วยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเดิมๆนะครับ ตัวกระโปรงท้ายนะครับ ไม่เคยมีรอยถูกถอดถูกไขนะครับน็อตทุกตัวยังซิงอยู่เลยนะครับผมไม่เคยมีใครมายุ่งกับมันนะครับ ออกจากโรงงานยังไงอยู่อย่างนั้นนะครับผมต้องค่อนข้างจะการันตีเลยครับว่าคันนี้สวยเดิม เกิน1,000%นะครับ ถ้าสวยไม่เดิมเนี่ย เซลล์มันยืนให้ชนเลยนะครับผมถ้ารถเคยชนมาเซลล์ยืนให้ชนด้วยนะครับ การันตี100%นะครับ ให้ดูข้างในด้วยดีกว่านะครับ อันนี้ก็ข้างในก็จะเป็น อันนี้ก็คือเตรียมระหว่างเขาเรียกอะไรนะ อยู่ระหว่างเตรียมแบบปรับสภาพก่อนส่งมอบเนาะ อันนี้ก็คือปรับสภาพพร้อมขายเรียบร้อยแล้วนะครับ เบาะก็เป็นโทนเบาะแบบเป็นสีเบจนะครับ เป็นเบาะระบายอากาศ แล้วก็มีโลโก้ TRD มาให้นะไม่รู้ลูกค้าเห็นไหม มันจางมากเลยนะครับ เป็นโลโก้ที่เขาสลักมาในตัวเบาะเลยนะครับ พักแขนก็มีมาให้นะครับผมลักษณะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แอร์หลังรุ่นนี้ไม่มีมาให้นะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ข้างบนนะครับผม นี่มันอยู่ด้านบนแล้วนะครับ ตัวมันจะไม่เหมือนพวกกระบะรีโวที่อยู่ข้างล่างนะครับ แถวคอนโซลจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่เพิ่งเห็นนะครับ scuff plate นะครับ หรือว่าตัวกันรอยกันกระแทกนะครับ ตรงบันไดข้างก็เนี่ยมีไฟมาให้ด้วยเป็นโลโก้ของ Fortuner เลยนะครับ ไฟก็เป็นสีน้ำเงินสีฟ้าๆแบบนี้นะครับมาดูข้างหน้ากันต่อนะครับ โทนประตูเป็นโทนสีเบจนะ ตัดด้วยสีเทานะครับ แผงคอนโซลเป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับ เป็นคาร์บอน Kevlar หมดเลย กระจกออโต้ฝั่งคนขับที่เหลือเป็น standard นะครับผม แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเขาก็เป็นบุหนังหมดเลยนะครับ เป็นบุหนังทั้งหมดนะ ไม่มีแบบว่าเป็นผ้าเป็นอะไรเลยนะครับ เป็นหนังหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีแบบโลโก้มาให้เหมือนเดิมนะครับ ตัว scuff plate นะครับ มีโลโก้ไฟ Fortuner ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว Fortuner ก็แน่นอนแล้วครับ เบาะไฟฟ้านะฮะ ตัวนี้ข้างหน้าก็เป็นไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับผม เป็นเบาะโทนสีเบจนะครับ แล้วก็แถวแผงควบคุมตรงนี้มีอะไรบ้างดูนิดนึงนะครับ กระจกมองข้างนะ ปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับ อันนี้จะเป็นตัวปรับในส่วนของตัว หน้าปัดเรือนไมล์นะความสว่างนะครับอันนี้ตัวไฟหน้าออปชันอะไรสักอย่างนะผมอันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับยังไม่แน่ใจนะเลยยังไม่กล้ารีวิวนะครับผมแล้วก็ในส่วนใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนข้างบนบ้างดีกว่ามีอะไรบ้างหน้าปัดเลื่อนไมล์นะครับแบบเรืองแสงนะแล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับแน่นอนอยู่แล้วต้องมีนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะตัวนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเป็นโหมดรับสายวางสายนะครับที่ตรงปุ่มนี้จบเลยฝั่งขวาก็จะมีในส่วนของตัว cruise control นะครับนี่มี cruise control มาให้นะครับหรือว่าตัวระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินั่นเองนะครับคันนี้มีให้แล้วครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะครับตัดด้วยคาร์บอน Kevlar ด้านบนนะครับแบบนี้เลยต้องบอกว่าจับกระชับมือดูดีทีเดียวเลยนะครับ ส่วนหน้าจอกันบ้างดีกว่านะครับตรงแผงคอนโซลกลางมีอะไรกันบ้างก็มาพร้อมกับตัวหน้าจอพร้อม Navigator นะครับหรือว่าตัวแผนที่นำทางนั่นเองนะครับตัวนี้มี map มาให้นะเป็น Navigator แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับใส่แผ่นได้แล้วได้หมดเลยนะครับตัวนี้แล้วก็เป็น AUX USB อะไรต่างๆก็ใช้งานควบคู่กับตัวหน้าจอตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าเชื่อมต่อมือถือได้ไหมก็นี่ลิงก์หน้าจอเข้ามายังไม่ได้นะครับผมเชื่อมต่อมือถือเนี่ยมากสุดก็จะเป็นบลูทูธนะครับแล้วก็ในส่วนตัวแอร์นะฮะตัวนี้ก็เป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับผมไม่ได้แยกโซนนะออโต้โซนเดียวนะครับ ส่วนตัวเกียร์นะครับระบบเกียร์นิดนึงนะครับตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับพร้อมกับตัวเกียร์ 4นะครับนี่เป็น high 4 low 4ได้เลยนะครับปรับตรงนี้แยกได้นะฮะแล้วก็ตัวเกียร์ออโต้ก็เป็นปรับปกติไปเป็นแบบขั้นบันไดนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือก็มีอะไรช่องวางแก้วปกตินะครับไอ้ปุ่มด้านล่างนี้ก็มีปุ่มอะไรบ้างเนี่ยดูนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะมีในส่วนของตัว traction control มาให้นะครับผมหรือว่าตัวระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นแอร์หลังนะคนจะ อาจจะเปิดแอร์หลังเนี่ยต้องกดให้เขาก่อนนะไม่งั้นแอร์หลังมันไม่ออกนะครับผมถ้าเราไม่กดให้เขานะครับต้องกดแอร์หลังตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็นี้ก็จะเป็นช่องนะครับอะแดปเตอร์นะครับนี่ก็จะเป็นที่จุดบุหรี่นะโหยังมีอยู่ยังเป็นแบบนี้เลยนะฮะทุกวันนี้ยังมีอยู่นะครับผมเขาซื้อมาติดให้แล้วนะครับสายควันนี่ต้องไม่พลาดเลยนะครับผมลักษณะก็ประมาณนี้แผงคอนโซลกว้างๆดูกันหน่อยเป็นไงเห็นไหมฮะเป็นโทนสีน้ำสีแบบคล้ายๆสีเบจนะตัดด้วยโทนที่เป็นสีเทานะครับ ก็ดูสวยงามทีเดียวข้างบนก็จะเป็นแบบ ช่องเก็บแว่นนะครับไฟก็เป็นสีส้มนะครับปกติเดิมๆโรงงาน แล้วก็ตัวกระจก ตรงบังแดดมีให้นะครับฝั่งคนขับมีไหมไม่มีนะครับมีเป็นสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆให้หมดเลยนะครับอันนี้ก็ ออปชั่นเดิมๆจากโรงงานก็มาแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะเดี๋ยวก็ห้องเครื่องด้านหน้าเนี่ยเป็นไงก็มาดูกันต่อเลยฮะไม่ให้เสียเวลาครับส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ D4D นะครับ 3,000 cc หรือว่า 3.0 ในตามชื่อรุ่นเลยนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะหรือว่าตัวระบบที่เป็นระบายความร้อนนี่อยู่ด้านบนตัวเครื่องแบบนี้เลยตัวรังผึ้งนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบแปรผันนะครับมันจะไม่ได้เป็นลูกๆเหมือนแบบคล้ายๆ แบบเป็นลูกๆเป็นหอยอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะไม่มีนะครับผมเป็นหอยโข่งนั้นไม่มีนะครับตัวนี้มันจะเป็นแปรผันระบบภายในของเขานะครับเป็น VN Turbo นั่นเองนะครับผมนี่ลักษณะตัวท่อเขาก็จะลักษณะประมาณนี้เลยนี่ตัวเทอร์โบเขาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนตัวเครื่องยนต์นะพาดูด้วยเลยนะครับ จะเป็นแบบ เดิมๆหมดเลยนะครับไม่มีรอยรั่วซึมของน้ำมันแรงต่างออกมาเลยนะครับอันนี้ แล้วก็ที่สำคัญนี่คันนี้ก่อนอื่นเนี่ยต้องดูนี่ก่อนเลยนะครับลืมไม่ได้ยังไงนะฮะสายพานเราลิ้นนะฮะหรือว่าตัวสายพาน timing นะครับตัวนี้มีการเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับในระยะที่ 150,000 กิโลนะครับเปลี่ยนให้จากศูนย์โตโยต้านะครับตัวนี้เช็คผ่านศูนย์ได้เลยว่าเปลี่ยนจริงไหมนะครับไม่เปลี่ยนนี่ยืนให้ด่าเลยนะครับผมการตีทุกคันนะครับพร้อมใช้งานพร้อมขายนะครับถ้ารถไม่สวยไม่เดิมนะครับไม่รีวิวนะครับหรือว่ารถไม่พร้อมใช้งานก็ไม่ขายนะครับผมเราจะรีวิวเฉพาะรถที่พร้อมใช้งานเท่านั้นนะครับนี่โครงสร้างเดิมๆก็ให้ดูหมดเลยนะไม่มีรอยถอดรอยไขนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับผมแล้วก็ ABS ก็อยู่ตรงนี้นะมีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในคันหน้านี่ให้ดูคันหน้าด้วยนะครับโอ้โห serial number อยู่ครบหมดเลยนะครับคันเดิมๆนะอันนี้ไม่เคยมีใครมายุ่งกับมันนะครับไม่เคยถูกถอดถูกไขถูกซ่อมถูกเชื่อมไม่มีนะรถเดิมต้องเป็นรอยอาร์คนะครับจะไม่มีรอยเชื่อมนะครับผมจากโรงงานจะเป็นรอยอาร์คหมดเลยนะครับแผ่นเพจนี่ให้ดูด้วยเลยนะครับรถเป็น รถปี 12 นะครับประมาณปลายปีแล้วนะครับประมาณกันยาแล้วนะฮะ ที่เหลือก็โครงสร้างก็พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ที่สำคัญของเหลวเราเป็นถ่ายให้ฟรีนะครับต้องซีเรียสเลยนะครับดูให้ฟรีหมดเลยนะครับแล้วก็หากลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับก็ติดต่อได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ 0838246569 เบอร์เดียว add ไลน์ได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้ออกกับทุกอาชีพนะครับ KJD ฟรีดาวน์นะครับผมดาวน์เริ่มต้นที่ 0% นะครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะเตรียมแค่เงินผ่อนไว้อย่างเดียวนะครับสะดวกก่อนเพชรยนต์ไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปนะก็ต้องฝากลูกค้าเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เซลล์กรด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับ Toyota Fortuner 3.0 TRD คันนี้นะครับในราคาเพียงแค่ 689,000 บาทนะครับผมแล้วโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่ในรุ่นต่อไปครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ